สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเข้าเซิร์ฟที่มาลีสวยมากนะครับทุกคนนี่ครับผมเซิร์ฟ MineStar ของเขานะฮะ โอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเริ่มแรกนะครับพอเราเข้า Minecraft มาใช่ไหมครับ ให้เรากดไปที่ Multiplayer นะครับถ้าเกิดเป็นของ มือถือนะมันจะมีให้เข้าอยู่นะฮะแต่ผมไม่รู้ตรงไหนนะฮะก็ลองเข้าดูถ้าเกิดลองไปหาวิธีเขาเรียกว่าวิธีใส่ IP server ดูนะฮะ ในมือถือนะลองไปเขียนดูก่อนนะฮะพอมาหน้านี้ได้ปุ๊บใช่ไหมครับทุกคนให้เรากด add server นะทุกคน ถ้าเกิดเราใช้ของคอมใช่ไหมครับ Java เราใส่ IP นี้ครับผม เขียนตามนี้ที่ผมจะมีทิ้ง IP ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ เนี่ยครับผม IP นี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นของมือถือนะครับ ก็จะใช้เป็นนี้แทนนะครับ นี่ครับ ก็ใช้เป็น bedrock minestar.app นะทุกคนแต่ในนี้ผมเป็นของคอมใช่ไหมครับเป็น Java เนาะผมก็จะใช้เป็นอันนี้นะครับ EP นี้ แล้วก็กด play เอ้ยกด done เข้าไปนะฮะ กด done เห็นไหมครับเซิร์ฟก็จะเด้งขึ้นมานะครับให้เราเข้าเซิร์ฟนะครับ ให้เราเข้าเซิร์ฟ โอเคเข้าเซิร์ฟปุ๊บ พอเข้าเซิร์ฟตอนนี้มันจะเด้งออกมานะครับให้เรากดเข้าไปรัวๆเลยนะครับจนกว่าจะเข้าได้นะครับ เขาเป็นระบบป้องกันบอทเนาะ โอเคพอเรามาถึงหน้านี้ใช่ไหมครับ ให้เราพิมพ์ทับสมมติเราไม่เคยเข้ามาก่อนใช่ไหมครับมันจะขึ้นอีกแบบหนึ่งนะให้พิมพ์ทับ reg ครับผมแล้วก็ใส่รหัสไปสมมติรหัส0123 0123นะเราใส่2รอบนะครับเพื่อเป็นการย้ำไงว่าเราพิมพ์ถูกใช่ไหมฮะสมมติเราใส่รหัสเสร็จแล้วใช่ไหมฮะรหัสตัวนี้เราตั้งเองตามชอบเลยนะครับจะใส่ตัวเลขใส่อะไรให้ปลอดภัยก็ใส่ได้เลยนะครับพอเราพิมพ์เสร็จแล้วใช่ไหมครับพอล็อกอินครั้งต่อไปเนี่ยให้เราพิมพ์ทับ L แล้วก็รหัส0123 023แค่ครั้งเดียวพอนะฮะแค่นี้นะครับผมเราก็เข้าเซิร์ฟได้ปุ๊บเดี๋ยวผมจะ ขออนุญาตตัดคลิปแป๊บนึงนะฮะ แป๊บนึงนะ โอเคครับพอเรามาเข้าอยู่หน้านี้แล้วใช่ไหมครับให้เรากดที่เข็มทิศนะครับผมจะมีเซิร์ฟเวอร์ให้เลือกอยู่นะครับเซิร์ฟ คลาสสิก เซิร์ฟ Skyblock อะไรต่างๆเราก็เลือกที่เราอยากเล่นเลยครับผมส่วนตัวผมเล่นเซิร์ฟหนึ่งนะผมก็กดเข้าไปครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมมันก็จะอยู่ที่ spawn นะฮะเราก็ลองหาวิธีการเล่นดูนะฮะสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชอบกดไลค์ชอบมากกด sub ไว้เจอกันใหม่part หน้านะทุกคนบ๊ายบายครับเจอกันนะครับทุกคน